จริงๆแล้วจะชอบร้องเพลงอยู่แล้ว ก็จะตามพี่ไปเรียนร้องเพลง มีอยู่ครั้งหนึ่งมีล่ามากับพี่สาวที่ RS ก็มาเจอพี่ที่ค่ายคามิเขาก็เลยลองเรียกมีล่าเข้ามา test ดู พอลอง test ดูพี่เขาก็บอกว่าชอบเสียงมีล่าบอกว่าแบบมันมีเอกลักษณ์ให้มีล่ามาลองเป็นนักร้องฝึกหัด ก็ได้ออกอัลบั้มแรกกับ kamikaze ค่ะ ตอนอายุ 13
ปากดีขี้เหงา เอาแต่ใจ ทำอะไรไม่ดีสักอย่าง
ผมได้ร่วมงานกับน้องมิล่าเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกในอัลบั้ม Deeply Mila น้องเขาเนี่ย feeling มีความเป็นตัวตนค่อนข้างสูง น้ำเสียงเขามีเสน่ห์
ไม่เคยคิดว่าจะได้เป็นนักร้อง ตอนนี้มีเพลงของเราแล้ว และมีอัลบั้มของตัวเองด้วย ดีใจมาก ที่ดีไปกว่านั้นก็คือจะมีคนมาชอบเราตามเชียร์ให้กำลังใจ ดีใจว่าแบบเราทำงานเพลงออกมาแล้วแบบมีคนชอบ ถ้าถามถึงเรื่องแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีล่าว่ามันก็จะต้องมีบ้างอยู่แล้วมีล่าก็ต้องแบบพยายามรับมือกับมันให้ดีที่สุด พยายามรับมือกับเรื่องแย่ๆ แต่ว่ายังทำได้ยังไม่ค่อยดี มีล่าก็รู้ว่าแบบมีล่าไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าแบบมีล่าก็ตั้งใจทำมากที่สุดทุกครั้ง พอเข้าไปอ่านทุกครั้งเนี่ยก็แบบก็เสียใจ แม่มีล่าแบบไม่อนุญาตให้เข้าไปอ่าน บางทีเขาด่าแรงจนแบบมีล่าร้องไห้
หลังจากที่ได้ร่วมงานกับน้องเขาแล้วเนี่ยก็ รู้สึกได้ว่าน้องเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความกดดันนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้เรื่องของสื่ออินเทอร์เน็ต
ตอบตรงๆเลยว่าท้ออยู่แล้ว เคยคิดว่าแบบไม่อยากเป็นนักร้องแล้ว เป็นแล้วมันไม่สนุกเหมือนตอนแรก คิดไปคิดมาคนที่รักเราก็ยังมีอยู่ แฟนๆที่รักเรา แล้วก็พี่ๆทีมงานเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำมาขนาดนี้ แล้วอยู่ดีๆ พอมีล่าคนเดียวที่แบบไม่ไหวไม่สู้ต่อไปอะไรเงี้ย ทุกอย่างก็จะแบบต้องจบอะไรเงี้ย
น้องมิล่าเขาก็พัฒนาการเขาดีขึ้นเรื่อยๆร้องอัดมาแล้วเรารู้สึกว่าน้องเขาร้องได้กินดนตรีที่เราทำไว้เพราะฉะนั้นดนตรีเต็มร้องเต็มเนี่ยคราวนี้มันก็เป็นความลงตัวของเพลงบอกเขาว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันนะครับ
ก็อย่างที่มีล่าบอกว่าแบบเราก็แบบจะทำให้ทุกคนชอบเราไม่ได้ แต่ว่าแบบแค่เราได้ร้องเพลงแล้วก็แบบมีคนรอฟังเพลงเราอยู่อย่างเงี้ย ก็พอแล้วค่ะ
บอกเขาว่าเรานั้นไม่ใใช่แค่เพื่อนกัน บอกเขา
แต่จริงๆทุกครั้งที่ทำเพลงออกมาก็อยากให้ทุกคนชอบเพลงของมิล่านะคะ
จบแล้ววันนี้ ขอที่เขารีบไป ไม่